สวัสดีค่ะ นักศึกษาระดับปวช ปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้ก็จะเจอเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ ในส่วนของวิชาพิมพ์อังกฤษเบื้องต้นนะคะ ในส่วนของเนื้อหาวันนี้นะคะ เราจะมาเริ่มฝึกพิมพ์ในส่วนของหน่วยที่สามนะคะ ก็คือการพิมพ์สัมผัสแป้นเหย้าหรือว่า home key นะคะ ในส่วนของการฝึกแนวทางปฏิบัติก็คือให้เราไปตั้งค่าหน้ากระดาษด้านบนด้านซ้ายอยู่ที่สามเซนติเมตรนะคะ ด้านล่างและด้านขวาให้อยู่ที่สองเซนติเมตรนะคะกำหนดกระดาษให้เป็นแบบ เอ สี่ นะคะ รูปแบบตัวอักษรที่ใช้ก็คืออังสนานิวหรือว่า ที เอส สารบัญนิว ที เอส สารบัญ พี เอส เค นะคะ ให้เราใช้ขนาดฟอนต์เท่ากับ สิบหก point นะคะอ่าในส่วนของหน่วยที่สาม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการฝึกพิมพ์แป้นเหย้านะคะ แป้นเหย้าในส่วนของพิมพ์ดีดอังกฤษ แป้นเหย้าก็จะอยู่แถวที่สองนับจากแถวล่างขึ้นไปนะคะ ก็คือปุ่มแป้นเหย้าก็คือ A S D F J K L semicolon นะคะ อันนี้คือแป้นเหย้านะคะ เป็นคือเป็นแป้นที่ไว้สำหรับวางพักมือนะคะ แป้นเหย้าก็คือ A S D F J K L semicolon นะคะอ่ะในส่วนของการวางมือในส่วนของแป้นเหย้านะคะ ให้เราไปฝึกพิมพ์นะคะ การวางมือโดยเริ่มจากมือซ้ายก่อนนะคะ มือซ้ายเริ่มจากนิ้วก้อยนะคะ นิ้วก้อยให้เราวางที่ตัว A นะคะ นิ้วก้อยวางที่ตัว A นิ้วนางวางที่ตัว S นะคะ นิ้วกลางวางที่ตัว D นะคะ แล้วก็นิ้วชี้วางที่ตัว F นะคะ อันนี้คือมือข้างซ้ายอ่ะส่วนมือด้านขวานะคะ ตัวนิ้วชี้นะคะ เริ่มจากนิ้วชี้ให้วางที่ปุ่มตัว J นะคะ นิ้วกลางวางที่ตัว K นิ้วนางวางที่ตัว L นะคะ แล้วก็นิ้วก้อยวางที่ตัวเซมิโคลอนนะคะ ในส่วนของเวลาเราจะกดบรรทัดใหม่นะคะ ให้เราใช้นิ้วก้อยกด Enter นะคะ ใช้นิ้วก้อย เวลากดปุ่ม Shift หรือว่าปุ่ม Control นะคะ ทั้งสองข้างก็คือให้เราใช้นิ้วก้อยทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะ เวลาจะจะกดกดปุ่ม Shift พวก Shift Control อะไรต่างๆนะคะะให้เราใช้นิ้วก้อยเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของแป้นเหย้านะคะ ให้เราฝึกพิมพ์นะคะ ฝึกพิมพ์ให้คล่องนะคะ แป้นเหย้าจะอยู่ที่ปุ่ม A S D F J K L semicolon นะคะ ให้นักศึกษาไปฝึกพิมพ์แป้นเหย้านะคะ พิมพ์บ่อยๆให้คล่องนะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาของวันนี้นะคะอ่ะสำหรับวันนี้เราก็จะเจอกันแค่นี้นะคะ แล้วก็จะเจอกันใหม่ครั้งหน้าให้นักศึกษาไปฝึกพิมพ์นะคะอ่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ